ก่อนเข้ารับการรักษาสายตาเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนเข้ารับการรักษานะคะ สายตาจะมีสั้นอยู่ประมาณ 250 ค่ะ ใส่แว่นกับคอนแทคเลนส์อยู่ค่าประมาณนี้
ค่ะมีข้อมูลเกี่ยวกับการทำเลสิกได้อย่างไรคะ
ข้อมูลในการทำเลสิกก็คือเดิมสนใจในการทำเลสิกอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ก็โทรมาสอบถามกับทางศูนย์เลสิกของโรงพยาบาล Thainakarin Hospital ก็ได้รับทราบข้อมูลในการก่อนที่จะทำผ่าตัดแล้วก็ช่วงก่อนและหลังทำผ่าตัดได้ทราบข้อมูลที่มากพอแล้วก็เข้าใจอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำเลสิกที่นี่อะค่ะ ก่อนเข้ารับการรักษาเลสิกที่นี่นะคะ ก็จะ หมอแนะนำให้หยุดคอนแทคเลนส์1อาทิตย์นะคะ ก่อนมาเพื่อจะมาตรวจตาโดยละเอียดอะค่ะ ก็ในการตรวจตาโดยละเอียดก็จะมีการหยอดยาขยายม่านตาวัดตา วัดสายตาโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็คือ นัดวันที่จะทำเลสิกอะค่ะ
โอเคหลังจากการทำเลสิกแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลง ไปจากเดิมบ้างไหม
มีค่ะ หลังจากทำเลสิกนะคะ ก็คือตื่นขึ้นมาพร้อมกับ ความ <laughs> เขาจะเรียกว่าอะไร ตาใส โดยไม่ต้องหาแว่นนะคะทุกวัน หลังจากนั้นก็ การทำงานรู้สึกว่ามันสบายขึ้นไม่ต้องมามัวกังวลกับการใช้แว่นหรือว่าใส่คอนแทคเลนส์นะคะ
โอเคฝากถึงคุณหมอที่ทำการรักษาหน่อยได้ไหมคะ
คุณหมอน่ารักมากนะคะ ที่ศูนย์เลสิก Thainakarin Hospital นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ ให้คำแนะนำแล้วก็ให้การปฏิบัติตัวค่อนข้างจะเข้าใจชัดเจนนะคะ
การรักษาด้วยเลสิกเนี่ยปัจจุบันเป็นการ ผ่าตัดเพื่อแก้ไขสายตาที่ผิดปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว หรือว่าสายตาเอียงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีจากเลสิกเนี่ยสามารถแก้ได้ทุกอย่างนะคะ โดยหลักการของเลสิกเนี่ยก็คือการผ่าตัดแก้ไข ผิวกระจกตาเพื่อให้ มีความโค้งที่เหมาะสมในการรวมแสงเนี่ยไปตกที่จอประสาทตาพอดี เพื่อให้ผู้ป่วยที่มีสายตาผิดปกติเนี่ยมองเห็นได้ชัดขึ้นนะคะ อย่างของผู้ป่วยรายนี้เนี่ยก็คือคุณอั๋นเนี่ยจะมีสายตาสั้นประมาณ 250 แล้วก็เอียงประมาณ 50 นะคะ ก็ถือว่าไม่มากแล้วก็ได้ผลดีในการผ่าตัดนะคะสำหรับการเตรียมความพร้อมในผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่การเตรียมตัวก่อนผ่าตัด จะต้องหยุดใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยอย่างน้อย 3-7 วันก่อนผ่าตัดนะคะ ยกเว้นว่าคนไข้บางคนที่ใส่ คอนแทคขึ้นกับชนิดของคอนแทคเลนส์นะคะ ถ้าเป็นคอนแทคเลนส์ชนิดนิ่มเนี่ยก็ประมาณ 3 วัน ถ้าเป็นคอนแทคเลนส์ชนิดแข็งเนี่ยก็อย่างน้อย 7 วันนะคะ วันที่มาเตรียมผ่าตัดเนี่ยผู้ป่วยต้องเอาญาติมาด้วย เพราะว่าจะต้องขยายม่านตาเพื่อตรวจจอประสาทตา ตรวจสภาพสายตาแล้วก็ ระดับค่าสายตาว่าเป็นอย่างไรนะคะ ตรวจความหนาของกระจกตา ความโค้งของกระจกตา ตรวจดูว่ามีตาแห้งด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็แพทย์เนี่ยก็จะซักประวัติอื่นๆ เช่น มีโรคประจำตัวไหม ทานยาอะไรเป็นประจำหรือเปล่า เพราะว่าพวกนี้จะมีผลต่อ การประเมินในการรักษาคนไข้ต่อไปด้วยค่ะ ส่วนวันที่ผู้ป่วยมารับการผ่าตัดเนี่ย ก็จะต้องเตรียมตัวโดย 1 คือห้ามแต่งหน้านะคะ เพราะว่า อาจจะทำให้มันเข้าไป ในตาแล้วมีการติดเชื้อได้ 2 ก็คือห้ามใส่น้ำหอม เพราะว่าไอระเหยจากน้ำหอมเนี่ยอาจจะมีผลต่อการยิงเลเซอร์ได้นะคะ 3 ก็คือต้อง สวมเสื้อผ้าที่ใส่สบาย ถอดง่าย โดยมากเราจะให้ใส่เสื้อผ้าที่มีกระดุมด้านหน้า เพราะว่าจะได้ถอดไม่ต้องสวม ทางด้านศีรษะนะคะ อีกอันนึงก็คือจะต้องพาญาติมาด้วย เพราะว่าหลังทำเนี่ยจะมีอาการเคืองตามาก แล้วก็อาจจะมีอาการแสบตาขับรถไม่ได้ เพราะฉะนั้นควรจะพาญาติมาด้วย แล้วก็อาจจะต้องนำแว่นกันแดดมาด้วยค่ะสำหรับวิธีการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดนะคะ ก็คือผู้ป่วยเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวตามที่แพทย์สั่ง หยอดยาปฏิชีวนะ ยาแก้อักเสบ แล้วก็น้ำตาเทียม หลีกเลี่ยงลมฝุ่นละออง แล้วก็แสงแดดนะคะ เพราะอาจจะทำให้ระคายเคืองหรือว่ามีการโอกาสติดเชื้อได้ แล้วก็ห้ามแต่งหน้าหลังผ่าตัดประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ห้ามโดนน้ำประมาณ 1 สัปดาห์ ต้องเช็ดหน้าไปก่อน สำหรับการว่ายน้ำเนี่ยอาจจะต้องงดประมาณสัก1 เดือนนะคะ ก็ขึ้นกับ แผลแล้วก็อาจจะต้องมาให้แพทย์พิจารณาดูก่อนนะคะสำหรับของคุณอั๋นเนี่ยการรักษาผลการรักษาหลังทำผ่าตัดเนี่ยได้ผลดีมากค่ะ ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่ช่วง หลังผ่าตัดวันแรกก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆดีขึ้นจนที่ 1 สัปดาห์เนี่ยคนไข้ก็สามารถเห็นได้ชัดเจนนะคะ แต่ว่า ส่วนมากผลก็จะคงที่ประมาณ 1 เดือนนะคะ ผลข้างเคียงของการผ่าตัดที่เราพบได้นะคะ ก็คือมีเรื่องของตาแห้ง โดยทั่วไปเนี่ยอันนี้พบมากที่สุดนะคะ จะต้องหยอดยา พวกน้ำตาเทียมหลังจากทำการผ่าตัดเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ อาการตาแห้งเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3-6 เดือน แล้วก็อาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อีกอันนึงที่เราพบบ่อยก็คือเรื่องของแสงกระจาย อันนี้ก็ไม่ได้พบทุกคนก็จะพบในบางคน ก็ส่วนมากเนี่ยจะพบตอนกลางคืน ก็จะมี เวลาขับรถตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะเจอแสงกระจายบ้างนะคะอันนี้แพทย์ก็จะบอกก่อนนะคะ ส่วนปัญหาอื่นเช่นการติดเชื้อ หรือว่าคนไข้มีปัญหาภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้ตาบอดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพบน้อยมากนะคะแทบจะไม่พบเลยเพราะว่าการรักษาเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีแล้วก็เราจะให้ยาฆ่าเชื้อ หลังการผ่าตัดค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่กำลังตัดสินใจว่าจะมาทำเลสิกดีหรือไม่นะคะปัจจุบันเนี่ยเลสิกเนี่ยเป็นการรักษาที่ได้ผลดีแล้วก็ใช้เวลาในการรักษาไม่นานพักฟื้นเร็วหลังผ่าตัดเนี่ยก็สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนเป็นการรักษาที่ถาวรนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจเนี่ยอาจจะเข้ามาปรึกษาแพทย์ก่อนหรือว่าถามจากผู้ที่มีประสบการณ์ในการผ่าตัดก่อนเพื่อใช้ในการตัดสินใจได้ค่ะ